สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เรากลับมาเยี่ยมร้านส้มตำนะครับนี่ วันนั้นเราทำคลิปไปรอบหนึ่งแล้ววันนี้อร่อยครับอร่อยมากเรียกว่าสดแล้วก็ใหม่จริงๆวันนี้เราเลยมาเยี่ยมครับกลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งทำคลิปให้กับ เรียกว่า นี่ แซบนัวแซบนัวครัวอีสานนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยแซบนัวครัวอีสานครับ ท่านมาก็สังเกตมีป้ายครับนี่ครับ เส้นวัดนาวงนะครับนาวงประชาพัฒนานี่ครับนี่ครับ เรียกว่าแซบนัวครัวอีสาน มีก้อยขมต้มขมส้มตำจิ้มจุ่มรสเด็ดวันนี้เรากลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ เรียกว่า ถ่ายบรรยากาศอุ่นหนาฝาคลั่งเราไม่ใกล้ลูกค้าไม่ได้ครับเอาไกลๆก็แล้วกันนะครับ นี่เรามาดูแม่ค้าส้มตำอร่อยที่สุดในปัตตภีนะครับ นี่ครับ นี่สดหอมโอ้ยน้ำลายคนทำคลิปยังหวาน น้ำลายไหลเลยครับนี่ครับ ฮะ
โฆษณาข้างในให้หน่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ โอ้มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ลูกโป่งสวยงามครับร้านวันนี้อุ่นหนาฝาคลั่งอบอุ่นครับวันนี้ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเนี่ยร้านส้มตำ แซ่บนัวครัวอีสานใกล้ๆวัดนาวงนะครับ ขับรถผ่านมาก็แวะมาทานได้ส้มตำอีสานแท้อีกหน่อยอาจจะมีแกงเห็ดนะครับ อนาคตจะมีแกงเห็ดไหม มีแกงเห็ดมีหมกดอกไม้มีอะไรพวกนี้ครับอาจจะมีซุปหน่อไม้ อนาคตนะครับอาจจะมีอาหารอีสานหลายอย่างให้ได้ชิมกันนะครับ นี่อีสานแท้แล้วครับนี่ครับโอ้โหอาหารสดเนี่ยดูดิครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับเนี่ย วันนี้ต้องกลับมาทำคลิปแล้วก็ลองมาลองชิมฝีมืออีกครั้งหนึ่ง กลับมาเยี่ยมอีกครับนี่ครับ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงก็มานะครับนี่ครับ เนี่ยสังเกตเราจะมีร้านเซเว่นอยู่ตรงวัดนาวงนะครับ แซบนัวครัวอีสานนะครับนี่ครับ บรรยากาศน่านั่งนะครับ ไม่ต้องครับ นี่ครับมาชมบรรยากาศใหม่ๆครับนี่ครับ ผักสดนี่ครับ นี่ครับ เรียกว่าทำไม่ทันเลยครับวันนี้ มีผู้ช่วยด้วยผู้ช่วยใช่ไหมครับเนี่ย ผู้ช่วยคนใหม่ด้วยโอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวลูกค้าติดตรึมนะครับเนี่ยทำไม่ทันต้องขยายร้านไปข้างๆแล้วแหละ อนาคตเนี่ยต้องขยาย
บ่อยๆนะป๋านะ
ต้องขยายร้านไปข้างๆแล้ว อีกหน่อยอย่าลืมมีแกงเห็ดเด้อ ถ้ามีแกงโฮงแกงเห็ดด้วยแจ๋วเลยเนี่ยแกงเห็ด5 อย่างอ่ะ แกงใส่ย่านางอ่ะนะ เนี่ย
รายการเลยค่ะป๋า
อนาคตใช่ไหมมีไหม ถ้ามีได้ก็ดีเพราะว่า บางวันอยากกินแกงเห็ดไง กินแกงเห็ดแกงอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ เรามาถ่ายบรรยากาศนี่ครับดูฝีมือแม่ค้า นี่ครับ สะอาดครับอร่อยลูกเรียกว่า หาทานที่ไหนไม่ได้ก็มาที่นี่ได้เลยครับนี่ครับ แซ่บนัวครัวอีสานนะครับนี่ครับ นี่ครับแซ่บนัวครัวอีสานครับรสเด็ดนะครับนี่ครับ ก็พอจบ นี่ครับ เรามาถ่ายบรรยากาศให้กับ FC ตัวใหญ่กระทานส้มตำนะครับ อาหารอีสานเลิศรสนะครับตอนนี้ก็ประดับต้อนรับปีใหม่ครับสวยงามนะครับ พ่อครัวหายไปไหนล่ะพ่อครัว
ครอบครัวไปซื้อของค่ะป๋า
เหรอโอ้โหว่าจะมาดูพ่อครัวทำกับข้าว รสเด็ดหน่อย นี่ครับ น่าอร่อยครับนี่ดูสิครับเนี่ย ทำสดๆใหม่ๆน่าทานมากครับ เดี๋ยววันหลังอยากจะกินแกงเห็ดนะครับ นี่ครับ FC ผ่านไปมาได้โหสะอาดหอมหอมครับ เรียกว่า น้ำลายไหลครับ งั้นขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าก็เดี๋ยวมาแวะเยี่ยมแล้วก็ ทำคลิปอาหารรสเด็ดอีสาน แซ่บนัวให้กับ FC ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ใกล้ๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ